ทำไมมันไม่หายสักที ก็เลย <clears throat> ตั้งจิตใจว่าตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าอยากให้หายอ่ะ ให้มาเจอยาดี ให้เจอคนที่รักษา
วันนี้จะมาขอสัมภาษณ์พี่เล็กนะคะ ที่พี่เล็กมีอาการปวดหลังร้าวลงขาแล้วอาการดีขึ้นนะคะเดี๋ยวขอสอบถามอาการเบื้องต้นก่อนพี่เล็กเมื่อก่อนพี่เล็กมีอาการแบบไหนบ้างคะ
คือพี่จะปวดตรงที่สะเอว
ค่ะ
แล้วก็ปวดที่ก้นกบ แล้วก็ร้าวลงขา
อืม ค่ะ
แล้วก็ชาที่น่อง แล้วก็เจ็บที่ส้นเท้า
ค่ะ อืมเป็นมานานไหมคะ
นั่นคืออาการแรก
อ๋อเป็นอาการแรกเป็นมานานไหมคะพี่เล็กอาการนี้
เป็นอาการนี้คือเป็นมาประมาณถ้าคิดดูแล้วก็ประมาณมันก็นานมากวิธีการที่ว่าเราบีบเรานวด เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร แต่ที่มาเป็นหลักๆก็คือ2
ค่ะ
เดือนที่ผ่านมา นั่นคือนอนกับที่
อืม อืม
นี้หมายถึงว่า ขยับซ้ายก็ไม่ได้เจ็บ ขยับขวาก็ไม่ได้เจ็บ
อืม
จะนั่งทานข้าวก็ไม่ได้เจ็บ จะนั่งถ่ายก็ไม่ได้เจ็บเจ็บปวดทุกอย่างเลยนั่นคือเป็นอาการที่ว่าเจ็บเจ็บที่สุด
อืมเป็นมา 2 เดือน
แต่พอมาสักสัปดาห์หนึ่งได้เจอยาตัวนี้2 กระปุกนี้
อ่า
แล้วก็เราก็ทานนะที่ว่ามันชาที่ว่าที่ชาลงอ่ะ คือมันก็ดีขึ้น
ค่ะ
ที่เจ็บมันก็ดีขึ้น แล้วก็ ทานไปประมาณสัก3 หรือ 4 วันนี่แหละ ที่ว่าตอนที่ว่าเจ็บอ่ะ ที่
ค่ะ
แต่เอียงซ้ายไม่ได้เอียงขวาไม่ได้อ่ะ คือมันอาการก็ดีขึ้น เพราะว่ายาตัวนี้
อืม
ก็เลยคิดว่ายาตัวนี้เป็นยาที่ว่าสมานเส้นเอ็นของเราที่ว่าที่ทำให้เราเจ็บอ่ะ คือมันได้ดีขึ้น
อืม
คือท้อก็แล้วนะว่า มันแบบว่าไปฉีดยามาก็ตั้งหลายเข็มไปหาหมอก็รักษาก็หลายคลินิกเหลือเกิน แล้วยาที่กินมันก็มากมายทำไมมันไม่หายสักที ก็เลย <clears throat> ตั้งจิตใจว่าตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าอยากให้หายอ่ะ ให้มาเจอยาดี ให้เจอคนที่รักษา <clears throat> พอตื่นมาก็มาเจอคลิปของน้องไม้ไผ่พอดี
อ่า
แต่ในคลิปเฟซบุ๊กอ่ะมันมีเป็นมาก มีเป็นร้อยร้อยคลิป แต่ไม่ได้สนใจคลิปอื่น
ค่ะ
แต่มาสนใจคลิปนี้ แล้วก็ตั้งจิต แล้วก็ประนมมือบอกว่า ถ้ายาตัวนี้ให้ช่วยลูกให้หายปวด ขอให้ลูกได้กินยาตัวนี้ทีเถอะ ทั้งที่วันที่ว่าพี่จะสั่งยาพี่ไม่มีตังค์บาทเดียว นี่พูดออกมาจากใจจริงเลยว่าไม่มีตังค์บาทเดียว แล้วก็นึกในใจว่าเออ จะเอาเงินที่ไหนไปสั่งยา แต่พอตอนตื่นเช้ามามีคนโทรมาบอกว่า หาหมอหายแล้วยัง บอกว่ายังเลยที่กำลังจะสั่งยาอยู่เขาก็ถามว่ามีตังค์ไหมที่บอกว่าเออพอดีช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเพราะก่อนหน้านี้รักษาไป 3-4 หมื่นแล้วล่ะเขาบอกว่ามาเอาเออเขาจะให้ไปก่อนอะไรประมาณนี้พี่ก็บอกเออได้ได้ทั้งนั้นก็มาเอาแล้วก็เนี่ยสั่งยาตัวนี้มา
โอ๊ย
แต่ยาตัวนี้กินไป3 หรือ 4 วัน ก็เดินได้ พอเดินได้เสร็จ ทีนี้บอกว่าถ้าในเมื่อลูกเดินได้ลูกจะขอบวชให้7 วันเสร็จนั่งไหว้พระได้นั่งสมาธิกรรมฐานได้ก็เลยบวชเนี่ยบวชถึงขั้นทุกวันนี้คนไหนที่เป็นโรคตัวนี้เหมือนเล็กถึงฝากไว้ว่ายาตัวนี้คือเป็นยาที่สมานเส้นประสาทจริงๆขอให้ทุกคนที่ว่าเป็นโรคอย่างนี้เป็นโรคนี้เหมือนที่เล็กเป็นอยู่ก็ขอให้ได้กินยาตัวนี้แล้วก็ขอให้หายกันไปตามตาคนเทิน
สาธุค่ะพี่เล็กสา